สวัสดีครับ วันนี้ไอทิดแดนนะครับ จะมาทำหน้าที่เป็นหมอดินนะครับ จะมาปรุงดินสูตรดินดีให้กับ เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าต้นไม้ที่งามๆแบบนี้ เขางามได้ด้วย ดินแบบไหน มีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ วันนี้ทิดแดนจะแปลงร่างเป็นหมอดินนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยว่าหมอดินจะปรุงด้วยดินผสมอะไรบ้าง ติดตามกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ เรามา ผสมดินนะครับ เพื่อจะปลูกต้นไม้เนาะ ปลูกต้นไม้ เราสามารถ เอา อะไรนะ กระถางเล็กขยายให้เป็นกระถางใหญ่นะครับ เพราะว่าต้นไม้เราโตขึ้นมามากแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาผสมดินกันเลย ดินที่เป็นดินแกลบดำนะครับ แกลบเผาเนาะ แล้วก็จะผสมลงไปด้วย เป็นใบ ใบก้ามปูนะครับ หรือว่าต้นฉำฉาต้นจามจุรีเนาะ พร้อมกับ ขุยมะพร้าวนะครับ อันนี้จะเป็นทำให้ดินมีสเปซ ดินจะได้มีสเปซ มีช่องอากาศที่หายใจเนาะ สิ่งต่างๆวันนี้จะผสมกันนะครับ มาดูนะครับ หมอดินนะครับ หมอแดนหมอดินเนาะ เราจะคลุกเคล้าดินนะครับ เรียกว่าเป็นการปรุงดินนะครับ เป็นการปรุงดิน จำได้ไหมดินอะไรเอ่ย ดินแกลบดำแกลบเผานะครับ แล้วก็ใบก้ามปูครับ ใบก้ามปู แล้วก็ ขุยมะพร้าวเนาะ ผสมเข้ากัน แล้วก็ใส่กระถางนะครับ ดูนะครับ รองก้นกระถางด้วยกระดาษนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวลงมาก่อน แล้วก็ตักดินใส่เข้าไปเนาะ กระถางเล็กๆนะครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นกระถางใหญ่เพื่อให้ต้นไม้งามมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตั้งให้ตรงนะครับ แล้วก็เอาดินมาเพิ่มนะ รอบๆ เพิ่มดินเข้าไปรอบๆ บริเวณรอบๆ เป็นไงบ้างครับ เห็นไหมครับ พร้อมจะไปจัดเข้าไปอยู่ในสวนได้แล้วเนาะ โปะแต่งหน้าให้ความชุ่มชื้นด้วย อ่า มะพร้าว ขุยมะพร้าวสับหยาบนะครับ ขุยมะพร้าวสับหยาบ นี่แหละครับ กระถางเล็กๆอย่างนี้เนาะ ต่อไปจะแปลงร่างเป็นกระถางใหญ่สวยๆนะครับ ดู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  ครับว่า ต้นนี้มีมูลค่าหลายหมื่นบาทนะ ครับ มาดูกันเลยต่อไปจะเป็นยังไง ย้ายใส่กระถางใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ ต่อไปจะเป็นยังไงเนาะเรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะต้องมารดน้ำ ให้เขางามขึ้นเนาะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม หมอดินที่มาปรุงดินให้ดูวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กับหมอดินทิดแดนบ้านทุ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ บ๊ายบาย